กระดูดกกระดูกกระดูกมาแล้วเด็กมีก่อนขอนแ,แต่ว่าปัดเวรปีที่แล้วชิงกระดกูกกระดูดปรากฏว่าเที่ยวนี้สจกะมอนเอาชนะกระดูดกระดูดอ,อกกระดุมมาแล้วซอจกมลนสายมือท่านถูกจับออกมาแล้วชิงชนะเลิศบอกได้เลยว่า จะย้อนก็ไม่ใช่ที่ไม่พายเต็มที่ก็ไม่เข้าท่าเพราะว่าเจอไขรไม่เจอเจอเ,จอเ,จอเ,เลยหน้ามาเฮ้ยไอเ,อ,เอเรือเชื่อเหลืองนี่วสอจองกระบลสิบเมืองหนีละเว,ว้ยหนีแบบระเบิดเถเ่อนมาว่าแล้วรองน้ำเสินขายแดงแรงมารองน้ำแดงสุวรรณเรขาตกกระจายหายบี้กินมาจากควัดป่าบางจังหวัดสระบุรีหลวงพี่มหาก้อไล่บดไล่เบียดไล่บีไล่ี้แต่เหลือทิมงานสอจองกระบอนไม่ไว้ใจก็ะขุมเชิงมาละเว,ว้ยขุมเชิงมาละเว,ว้ยตีร้อยเม็ร ลอยเปไ็นสุดท้ายไข่หมดไข MM! e, right. ่ไปไข่หมดไข่ไปหลวงพ่อชัย uh> วัดปากบางสระบุรีเที่ยวนี้จะแปรเป็นเทปที่สองหรือไม่หรือดาวเรือเข้าเส้นชัยได้ในเมื่อเรือดีของจอจอกำะันบัวไปเทือกเหลืองน้ำเมืองเหลืองลังชุนและเิยคือภายลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตายิ่งภายยิ่งหนียิ่งภายที่สิ้นไกลเว้ยจอจอกำะันบัวเคยเป็นแท่นมาเที่ยวนี้จะเป็นแท่นได้หรือไม่ได้เทปที่ชนะก็เป็นแท่นเดียจ้าเอาล ทุกขอโบม,มาล้างดูอยู่ด้วยเพราะว่าไอ้เหล่าซอจอกับบอสิงห์นี่เคยชิงและพาดท่าให้กระดูกระดอกกระดูมาแล้วเด็กมีก่อนขอต้อนต่ว่าตัดเงินปีที่แล้วชิงกระดอกกระดูบากฏว่าเดี่ยวนี้ซอจอกับบอลเอาชนะกระดูกระดูดอกกระดูมาได้แล้วก็ได้ของถ้วยพระราชทานจะจีรกป,ปีนี้เป็นปีที่สองตัปีน้องกระแป๊บโต ตัวเสียเจียวเนืีว่าสจกบหนีตะกขอบนับแต่โมเดียวจบและแล้ว้วยพระราชทานก็อยู่กับแพรเพชรด,ด้วยที่เรือสากบเข้ย<ช><ช>เสียงตบมือด้วยครับเรือคู่ชิงด้วยพระราชทานจบลงด้วยการเป็นแชมป์ของพี่น้องสายเลือดชาวกระแพงเพชรสจกะบอญ สิมเมืองสอจอเขตเมืองจังหวัดกระเพน็ท